สวัสดีพี่น้องป้องปายครับมื้อนี้ครับ พบกับผมอีกแล้วครับ บ่าวเอ้เมืองยศครับ คนเชียงเพ็งถิ่นบูรพาครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับมื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมครับบ่าวเอ้เมืองยศมื้อนี้ก็มีแนวมาให้พี่น้องเบิ่งครับ โปรเจกต์ใหม่ครับพี่น้องครับ <laughs> โปรเจกต์ใหม่ที่แนมเห็นนะครับ พี่น้องครับ บ่อพะยาง3บ่อนี่ครับ สิเป็นหยังเดียวครับ ผมสิย่างพาไปเบิ่ง ครับ เห็นบ่ครับมันคือหยังครับพี่น้อง มันก็คือหอยครับ ผม เฮ็ดโปรเจกต์ใหม่ครับทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่ครับพันธุ์สีทองหรือพันธุ์สนิมนั่นเองครับ ก็เลยสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ก็เฮ็ด3บ่อครับพี่น้อง เอาลง3บ่อเลย ครับ อันนี้ทั้งกระสีมาบังแดดให้มันครับ ครับ หอยเชอรี่พันธุ์สีทองหรือพันธุ์สนิมนี่ มันสีสวยงามครับ ผมก็เลยศึกษาแหละครับ ก็เลี้ยงแบบเขาเลี้ยงทั่วไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาใบใช้หญ้านะครับให้มันกินใบผักตบ แหนแดงเหมือนกัน ที่เนี่ยเห็นนี่คือใบใช้หญ้าครับพวกเอาลงให้มันกิน มันพวกก็มาเกาะ เสื้อบ่ครับพี่น้องครับ ยามมื้อเช้ามานี่บ่เหลือเด้ใบใช้หญ้าเกลี้ยงเบิด สิมีแต่หอยมาเกาะเลยเกาะอยู่ก้านเต็มก้านมัน เพราะว่าผมพอลง ถ้าถ่ายช่วงเช้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่โว้ยเต็มก้านครับนี่ครับเห็นบ่มันกำลังมากิน ยามมื้อเช้านี่สิเต็มใบเต็มหยังนี่สิบ่เหลือเลยครับสิเหลือแต่ก้านมันนี่ กินเบิดซุแนวครับ บ่เหลือกินเก่งคักครับ หอยเชอรี่พันธุ์ ในการเลี้ยงครับก็ ถ้าน้ำมัน สิเน่านี่เราก็ ตักออกครับ ตักออกเพราะว่าผมบ่มีหม้องระบายน้ำเพราะว่าผมเฮ็ดบ่อพลาสติก บ่แม่นบ่อเป็นบ่อผ้ายางนะครับบ่แม่นบ่อปูน ก็ใช้วิธีการเอากระคุนะครับตักออกแล้วก็ เปิดน้ำใส่ให้มันใหม่ ครับ ตอนนี้โตมันกำลังน้อยอยู่ครับ แต่โตใหญ่มันก็ซ้ำพี่ครับ จนว่ากำได้อยู่ ครับเดี๋ยวสิจับขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งจักโตสองโต ครับ งามอยู่นะครับพี่น้อง เห็นบ่ ตอนนี้โตมันกำลังน้อยครับ โตพวกกำลังใหญ่ก็ใหญ่ นี่ครับขอนไม้เอาไม้มันเกาะเล่นครับ พี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าคันเราไปติงมันนี่ก็ยังติงใบชายานี่ หอยตกออกเบิดได้ครับ มันก็มีปฏิกิริยาคือกันครับ บ่อนี่สิเป็นบ่อหลักครับเต็ม แต่ผมก็แบ่งมาใส่บ่อนี่น้ำสองบ่ออย่างเล็กละน้อย บ่อนี่ก็หลายคือกันครับ แต่มันสิอยู่ทางพี่ทางห่ม พี่น้อง เห็นบ่ ครับพี่น้อง ก็สิก่อกินจังซี่ครับ บ่ง่ายปากละครับกัดกิน เห็นบ่ครับพี่น้อง ครับหลายคนบอกว่า มันสิไต่ออกบ่ คันยามฝนตกก็มีโอกาสคือกันครับ แต่ว่าส่วนมากมันก็บ่ล้นครับน้ำมันก็บ่ล้นนี่มันก็บ่ค่อยออกปานใด แต่ว่ามันมีสิทธิ์ออกได้บ่มันก็มีสิทธิ์ออกได้ครับ แต่ว่าถ้า ไผมีเงินหลายๆก็เฮ็ดหลังคาเฮ็ดหยังไว้กางสลอกสแลนจั่งซี้สแลนนี่มันก็ช่วยได้หลายเติบครับ แต่ว่าถ้า เรามีเงินแหน่ก็ มุงให้เขาแล้วครับสังกะสีเก่าสังกะสีร้างครับ เฮ็ดเป็นคอกดีดีโลด พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ครับ ครับ อัน เกาะหลายๆนั่นคือผมเอาลงตั้งแต่มื้อวานพู้นครับ นี่มันเหลือแต่ก้านน้อยๆเห็นว่ามันเกาะกันอยู่เป็นกลุ่ม เมื่อมันนั่นมันก็แย่งกันออก มันก็ตกลงนี่ครับเอาลงให้มันใหม่มันก็ฟ้าวมาเกาะ กินเก่งครับคุณ เดี๋ยวมื้อว่างๆสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่คือโปรเจกต์ของผมครับ ครับอันนั้นก็บ่อปลาดุกครับมีปลามีหอยครับ มีหน่อไม้กินครับ ก็บ่ต้องไปพึ่งพา อิหยังมากมายครับมีกินทุกอย่างนะครับคอนเซปต์ผม อันนี้ก็ เสาสแลงครับกำลังสิเฮ็ดบังแดดให้เขาครับ หอยครับเฮ็ดง่ายๆบ้านเฮาเนี่ยครับ ก็บ่แล้วครับ เดี๋ยวหาไม้มาเฮ็ดให้มันแล้วอยู่ครับ ครับก็สิขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ โชว์โปรเจกต์ให้เบิ่งซื่อๆครับว่าสิเฮ็ดหยัง ผมบ่ได้ลงทุนแบบหลายนะครับ ลงทุนง่ายๆกับผ้าใบเรือจาก เฮ็ดบ่อปลาดุกครับ เอามาเฮ็ดบ่อหอย เฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องไปจริงจังบ่ต้องไปหวังขายครับ เราได้กินก่อนเหลือกินนั่นเขาเอิ้นว่ากำไรครับ ตามศาสตร์พระราชาเพิ่นเว้าไว้ครับ ครับก็สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ